จากหลายๆปัญหานะคะจากหลายๆสิ่งที่เจอเนาะชีวิตเมียฝรั่งในต่างแดนนะคะแม้กระทั่งครอบครัวที่ไม่เข้าใจหรือปัญหาชีวิตที่จะต้องสู้ตรงนี้ด้วยนะคะในเบลเยียมด้วยเนาะหลายๆคนโชคดีเจอสามีที่เข้าใจนะคะแต่หลายๆคนก็โชคร้าย เจอทั้งปัญหาทางบ้านไม่เข้าใจแล้วสามีที่นี่ไม่เข้าใจด้วยอันนี้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดว่า แล้วแต่บุญวาสนาจริงๆกับการที่เราได้มาอยู่เมืองนอกนะคะผัวฝรั่งใช่ว่าจะดีกันทุกคนเนาะไม่ว่า ไทยหรือฝรั่งมันก็มีทั้งดีและร้ายนะคะแล้วก็มีคนที่เข้าใจและรับผิดชอบครอบครัวของเรานะคะอย่าลืมข้อหนึ่งคือฝรั่งเขาไม่มีประเพณีที่จะต้องมาดูแลพ่อแม่ไม่มามีประเพณีที่จะต้องมาช่วยเหลือพี่น้องนะคะตัวใครตัวมันทุกบาททุกสตางค์ถ้าเป็นของเขานี่ก็คือต้องคืนต้องแบ่งต้อง เท่าๆกันนั่นคือกฎนะคะเพราะฝรั่งเขาไม่ได้สอนให้พี่น้องมาช่วยเหลือกันเนาะไม่ได้สอนให้ลูกเต้ามา เลี้ยงดูพ่อแม่นะคะอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราควรเข้าใจนะคนที่อยู่เมืองไทยนะคะโชคดีที่มีสามีอยู่เมืองนอกเที่ยวไปเที่ยวมามีเงินนะคะคอยให้คอยช่วยเหลือคอยส่งที่เขาส่งไปก็คือเมียเนาะเพื่อที่จะช่วยเหลือเมียดูแลเมียนะคะเราอยู่กับพ่อแม่เราก็ดึงส่วนนั้นเพื่อที่จะมาดูแลได้นะคะแต่พอเราได้มาอยู่ตรงนี้เราจะเห็นการรับผิดชอบของเขานะคะ หน้าที่ที่เขาทำแล้วหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาทำเนาะคนไหนที่เขายังแบ่งปันหรือแบ่งให้เราเนี่ยมีเงินเดือนให้กับเมียเนี่ยถือว่าโชคดีที่สุดของที่สุดนะคะเนาะแล้วคนไทยเราก็เก่งนะหลายๆคนนะคะดิ้นรนที่จะทำงานเนาะทุกๆคนเลยยายจ๋าว่านะคะบางคนที่ไม่ได้ทำงานเพราะมีการวางแผนคือสามีอาจจะให้ดูแลครอบครัวดูแลลูกนะคะเป็นแม่บ้านเพราะว่าสามีไม่ได้ทำงาน อยู่ในประเทศอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการตกลงเขาเรียกว่าข้อตกลงแตกต่างกันไปนะคะเพราะฉะนั้นหลายเรื่องหลายราวเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะมันจะเป็นประสบการณ์และมันจะเป็นวิทยาทานเพื่อที่จะเป็นพลังและกำลังใจให้เราไว้วางแผนเพื่อวันข้างหน้านะคะวันนี้ถึงแม้เราจะโชคดีขนาดไหนวันนี้ถึงแม้เราจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการแต่เราไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องเตรียมพร้อมนะคะที่จะแบ่งปันเก็บกำนะไว้เพื่อตัวเองนะคะเพื่อถ้าเกิดอะไรขึ้น เราก็จะไม่อ้างว้างจนเกินไปเรายังมีต้นทุนที่จะเดินหน้าและสู้ต่อไปนะคะเริ่มต้นใหม่ ช่วงโปรโมชั่น เป็นช่วงที่เราพูดเราคุยนะคะเราต้องการที่จะดึงหรือทำให้เขาเข้าใจเราได้มากขนาดไหนควรทำในระหว่างที่เราคบเราคุยนะคะสิ่งที่เราจะได้เนาะไม่ใช่ว่ารอเวลาหรืออยู่นานไปแล้วค่อยปรับเพื่อที่จะเอาเขามาเป็นเราสิ่งนั้นมันจะยากมากๆนะคะเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มต้นตั้งแต่แรกๆวางแผนให้ดีนะคะชีวิตเรามันอยู่ที่เราเนาะ เขาเรียกว่าวางแผนดีตั้งแต่ต้นมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะอันนี้คือความจริงเนาะ หวังโชคชะตานะคะหวังเวลาเพื่อที่ให้จะปรับเปลี่ยนให้สิ่งหรือว่าชีวิตที่วันนี้ยังไม่ดีให้มันดีขึ้น โดยที่ให้เขาเห็นเองยากนะคะสำหรับฝรั่งเนาะฝรั่งหนึ่งไม่รู้จักคำว่างอนนะคะสองไม่รู้จักคำว่าประชดนะคะถ้าโกรธหรือไม่พอใจหรือ รู้สึกยังไงเปิดใจพูดและคุยดีกว่า เมื่อเราพูดออกไปแล้วบางอย่างเราอาจจะไม่ได้เราก็จะได้เปลี่ยนแปลงที่จะวางแผนให้กับตัวเองไปอีกอย่างนะคะแต่บางครั้งเราพูดแล้วเราเข้าใจ แล้วเขาเข้าใจนะคะแล้วให้เราได้อันเนี้ยมันจะเป็นสิ่งดีกับเรามากๆนะคะเพราะฉะนั้นการพูดคุยตรงๆเนาะกับฝรั่งยายจ๋ามองว่าเป็นสิ่งดีและเริ่มต้นดีมากกว่าถึงแม้จะไม่ได้อย่างน้อยเราก็ได้เคลียร์ในหัวใจว่าเขาเป็นคนยังไงนะคะเนาะว่าเขาจะให้เราได้เท่าไหน เราก็จะได้มีการวางแผนให้กับตัวเองได้มากขึ้นนะคะนี่คือสิ่งสำคัญเนาะอย่ารออย่าหวังนะคะอย่าคิดว่าเขาจะคิดเองทำเองมองเราแล้วเข้าใจเหมือนแฟนคนไทยนะคะไม่ใช่เนาะคนไทยเรารู้จักง้อรู้จักเอาใจนะคะรู้จักเห็นว่าเมียงอน เนาะแล้วเข้าใจประเพณีคำว่าพ่อแม่พี่น้องอันนี้เป็นสิ่งที่ พวกเรา เรียนรู้มาตั้งแต่เกิดนะคะมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะกับประเพณีของฝรั่งสิ่งนี้มันจะไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นเราเท่านั้นที่จะเป็นคนเปิดใจนะให้ใจแล้วเขาค่อยเรียนรู้เขาตั้งแต่แรกนะคะไม่ใช่ว่าผลักดันอย่างแรงเนาะอย่างยายจ๋าเนี่ยเริ่มต้นจากฝึกสามีนะคะเขาเรียกว่าฝึกเลยยายจ๋าใช้คำว่าฝึกเลยนะคะฝึกสามีก็คือ เริ่มต้นที่รู้จักกันเนาะยายจ๋าก็ถามไถ่เดินเลาะบ้านเราสิ่งนี้สิ่งนั้นนะเอ้ยเนี่ยตรงเนี้ยนะเขาอย่างนั้นอย่างนี้เราก็พูดไปแต่ถ้าเขาโอนอ่อนผ่อนตามเราเหมือนว่าพูดได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นี่คือนิสัยของยายจ๋านะคะ เนาะทีนี้มันได้ในสิ่งที่เราพูดนั่นคือความโชคดีของเราไปแต่ถ้าไม่ได้เราก็ไม่ได้เสียใจอะไรเพราะฉะนั้นทุกสิ่งที่เราคิด ให้พูดนะคะอย่าเก็บไว้ในใจคนเดียวเพราะว่ามันจะเขาเรียกว่าอัดอั้นตันใจเก็บไว้มากๆความอดทนเราก็จะไม่มีจริงๆแล้วหลายๆคนผิดพลาดในชีวิตนะคะเลิกลากันไป โดยที่ไม่ได้เคลียร์ความรู้สึกของตัวเองด้วยซ้ำนะคะโดยที่ไม่ได้บอกความรู้สึกของตัวเองกับฝรั่งด้วยซ้ำว่าตัวเองช้ำกับคำพูดสามีที่ตัวเองไม่ชอบที่เขาพูดแต่ฝรั่งอ่ะเขาพูดแล้วเขาชินของเขาเมียไม่ว่าอะไรก็คิดว่าเมียทำได้เมียรับได้ แบบนี้ที่มันเกิดขึ้นกับหลายๆคนที่จ๋าอยู่ใกล้ตัวนะคะ แต่พอถึงเวลาเลิกลา เต็มที่แล้วผู้หญิงเราเนี่ยมันอดทนเต็มที่เก็บไว้ในใจเต็มที่แล้วมันก็ปั้งออกมาทีเดียวว่าฉันไม่ไหวนะคะแต่ความอดทนระหว่างอดทนเนี่ยบอกเลยว่าใช้เวลานานมาก ใช้เวลาที่จะคิดหาแนวทางที่จะเดินออกไปยังไงหนึ่ง คนที่จะก้าวออกมาได้เนี่ยก็คือคนมีงานทำนะคะมีหลักค้ำประกันตัวเองที่จะดูแลตัวเองและรับผิดชอบภาระหน้าที่ทางเมืองไทยได้ก็คืองานของตัวเองนะคะก่อนที่จะกล้าตัดสินใจก้าวหรือเลิกลากับสามีได้นะคะอันนี้ ยืนยัน 100% เลยนะว่างานเป็นหลักค้ำประกันให้กับตัวเราอย่างดีนะคะงานเป็นสิ่งป้องกันนะคะความปลอดภัยให้กับตัวเองหลายๆเรื่องนะคะแม้กระทั่งการเจ็บป่วยดูแลครอบครัวนะคะลูกหลานเนาะแม้กระทั่งเราเจ็บป่วยแล้วมันก็จะมีส่วนนี้ที่เข้ามาช่วยเหลือเราให้เราอุ่นใจกับสวัสดิการของเมืองนอกที่ได้รับเหมือนยายจ๋าทำงานนะคะและสมมุติว่าชีวิตเราได้อยู่กับสามีเนาะ เราพูดเราเคลียร์แล้วเรามีความสุข กับทุกๆเรื่องนะมีได้บ้างไม่ได้บ้างมันเป็นเรื่องธรรมดาอย่างน้อยเราก็ยังได้ในสิ่งที่เราต้องการบ้างอันนี้มันก็จะเป็นพลังให้กับตัวเองได้มาก นะคะสำหรับคนที่เคลียร์ในหัวใจคนที่พูดทุกเรื่องกับความรู้สึกตัวเองแต่เราต้องรู้จักพูดรู้จักจังหวะที่จะพูดคุยในช่วงไหนที่ สามีของเรารับได้เพราะอย่าลืมว่าแต่ละคนนิสัยไม่เหมือนกันนะคะเราเป็นเมียเท่านั้นจะรู้ เนาะว่าเราควรพูดหรือสิ่งไหนที่เราควรทำเวลาไหนที่เราควรที่จะประหลบถามนะคะเนาะเราจะเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้ชีวิตแต่ละคู่มันแตกต่างกันนิสัยก็เช่นกันมันแตกต่างกันเนาะเราอยู่กับเขาพยายามดึงเขาให้เข้าใจเราให้มากนะคะอย่าให้แต่ตัวเองเข้าใจเขา อย่างเดียวเพราะพอผลสุดท้ายแล้วเราดูแลเขามากจนเกินไปจนเหนื่อยจนหมดแรงผลสุดท้ายตัวเราเองไม่ไหวก็ต้องเลือกเดินหน้าต่อไปนะคะทนแล้วมีคุณค่าคำพูดเรายังมีคุณค่ากับคนที่เราบอกว่าสามีนะเราบอกว่าเรารักเขานะคะและเขาก็รักเราอันนี้มันจะทำให้เรารู้สึกมีคุณค่าในตัวเองแต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะทุกสิ่งทุกอย่างเราพูดไปไร้สาระในสายตาของสามีเรา เราจะอยู่อย่างมีความสุขได้ยังไงนะคะเราจะเป็นคู่ผัวตัวเมียที่จะสู้ชีวิต เดินไปด้วยกันจนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรหรือว่าตายจากกันไปได้ยังไงนะคะตรงนี้เป็นจุดสำคัญเนาะ นะคะเปิดใจได้ใจนะคะถ้าไม่ได้หรือไม่เห็นคุณค่าเราก็ต้องให้โอกาสตัวเองที่จะเลือก แต่สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเลย เราต้องวางรากฐานนะคะเนาะ วางหลักค้ำประกันให้กับตัวเองให้ดีก่อนที่จะก้าวออกไป ยายจ๋าภูมิใจกับเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนที่อยู่เมืองนอก โดยที่ไม่มีสามีนะคะ1เลี้ยงลูกได้2ดูแลครอบครัวทางเมืองไทยได้3ยืนหยัดอยู่ที่นี่หลักค้ำประกันชีวิตตัวเองได้ด้วยความภูมิใจ สิ่งเดียวเท่านั้นคือสิ่งนี้ก็คืองานนะคะงานที่แม้กระทั่งสามีก็เหยียบย่ำเราไม่ได้นะคะแม้กระทั่งสามีก็เอ่ยไม่ได้ว่าเราอยู่ตรงนี้ได้เพราะเขานะคะนี่คือจุดสำคัญเนาะ ชีวิตเราโชคดีไม่เหมือนกันนะคะแตกต่างกันนะคะแต่ถ้าเราโชคดีมีสามีที่ดีแล้วเรามีงานทำเป็นหลักค้ำประกันตัวเองเราก็จะมีความโชคดี double มีคุณค่าในหัวใจของสามีแล้วก็มีความภูมิใจในตัวเองมากกว่าไหมถ้าเราดิ้นรนตอนนี้นะคะตั้งแต่วันนี้เนาะ หรือจะรอให้สายจนเกินไปนะคะหลายๆคนอยู่เป็นคุณนายสบายมาเป็น 20-30 ปีผลสุดท้ายนะคะต้องมาเลิกลายกันเนาะผลสุดท้ายเจอผู้ชายที่ร้ายกาจไม่เหลืออะไรเจ็บช้ำน้ำใจเขาเรียกว่าเดินหน้าก็ไม่ได้นะคะจะไปไหนก็ไม่ดีแก่แล้วเข้างานก็ยากนะคะไม่มีใครรับเข้าอันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะคะมีจริงนะคะเนาะที่แสนจะช้ำใจโอเคที่นี่มันก็จะมีสวัสดิการหรือว่ามันจะมีแบบ ศูนย์ช่วยเหลือเนาะเพราะเราอยู่นานนะคะถ้าคนไหนถือเขาเรียกอะไรอะ วีซ่าเขาเรียกว่าอะไรสัญชาติของประเทศเขาเนาะประเทศนั้นๆหรือว่าเรามีลูกส่วนเหล่านี้มันก็จะ ไปตามสถานการณ์ปัญหาของแต่ละคนนะคะเนาะวันนี้ยายจ๋าก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะเนาะและก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเช่นกันที่คอยผลักคอยดันนะคะคอยให้กำลังใจยายจ๋าตลอดมาแล้วก็ขอบคุณเจ้าของเรื่องทุกๆเรื่องนะคะวันนี้ก็ได้คุยกับพี่ทาง Facebook 2-3 คนนะคะหลายๆคนเนาะใจจริงยายจ๋าอยากให้พี่ๆเพื่อนๆพูดเองด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าพี่ๆเพื่อนๆเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะเอ่ยแล้วพูดเองแล้วก็เหมือนคล้ายๆว่า มันจุกในหัวใจนะคะมันจุกในหัวใจก็เลยอยากให้ยายจ๋าเนี่ยเป็นตัวแทนที่มาเล่าสู่กันฟังนะคะแล้วก็อยากให้บอกให้ทุกๆท่านนะคะเตรียมพร้อมเนาะเพื่อที่จะ ทำยังไงให้เรามีค่าในสายตาคนที่เรารักนะคะทำยังไงให้เรามีความสุขบ้าง ทั้งที่เหนื่อยงานทั้งที่รับผิดชอบครอบครัวทั้งที่ดูแลกันนะคะในฐานะเมียไม่ใช่ขี้ข้าหรือว่าไม่ใช่ทาสของผัว ไม่ใช่ว่ามาอยู่แล้วอยู่ใต้บังคับบัญชาของสามีสิ่งนี้เราจะมีความสุขได้ยังไงนะคะคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายจ๋าจากเบลเยี่ยมอีแจ๋วปากแดงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ